แต่มี1บจ.ที่น่าสนใจนะครับผลประกอบการของปี 63 เนี่ยกำไรสุทธิโต 41% จ่ายปันผลให้
ค่ะ
1 บาทต่อหุ้นและแนวโน้มธุรกิจปีนี้ก็ยังดีอย่างต่อเนื่องผมกำลังพูดถึง CPF นะครับ
ค่ะ
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนรายงานตัวเลขกำไรสุทธิปี 2563 26,022 ล้านบาทเติบโต 41% จากปีก่อนนะครับกำไรก่อนดอกเบี้ยจ่ายและค่าใช้จ่ายภาษีและค่าเสื่อมราคาหรือว่า EBITDA 81,692 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 72% เหตุผลหลักๆก็มาจากการที่บริษัทให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการกระบวนการผลิตด้วยมาตรฐานสูงสุดนะครับทั้งเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆการใช้ AI มาเสริมทำงานการทำงานทำให้ผลออกมาดีที่สุดในอุตสาหกรรมนะครับถึงแม้ว่าจะมีการระบาดทั้งโควิด -19 มีโรค African Swine Fever แต่ผลการดำเนินงานก็ยังออกมาถือว่าดีครับคุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐประธานคณะผู้บริหาร CPF พูดถึงการดำเนินงานผลการดำเนินงานที่โดดเด่นขึ้นอย่างมากเป็นเพราะว่าการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่บริษัทได้ค้นคว้าขึ้นมาครับมีทั้งการสร้างสายพันธุ์สัตว์ขึ้นมาใหม่ระบบการเลี้ยงการบริหารจัดการในรูปแบบใหม่การนำเอา Biosecurity มาเสริมมีการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในการเลี้ยงสัตว์ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะในธุรกิจสุกรและก็กุ้งครบวงจรด้วย แล้วการความสามารถในการทำกำไรที่ขยับปรับเพิ่มขึ้นมามาจากการให้ความสำคัญในการควบคุมประสิทธิภาพและก็ต้นทุนด้วยการใช้ทั้งเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมด้านการผลิตการเลี้ยงช่องทางการจำหน่ายสินค้าประกอบกับราคาสุกรในเอเชียก็ถือว่าสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเวียดนามแล้วก็จีน ส่วน ท่ามกลางการระบาดของโควิด -19 ทาง CPF มีการปรับรูปแบบช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับผู้บริโภคมากขึ้นปรับรูปแบบการทำงานและเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้มากขึ้นกว่าเดิมผลการดำเนินงานจึงไม่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคด้วยนะครับส่วนแนวโน้มผลการดำเนินงานในปี 2564 คุณประสิทธิ์มองว่าจากกำลังซื้อของผู้บริโภคที่น่าจะเพิ่มมากขึ้นภาวะโควิด -19 ที่มีแนวโน้มคลี่คลายลงมีการบริโภคต่างๆมากขึ้นกว่าเดิมการส่งออกอาหารของไทยก็ดีขึ้นด้วยการขยายกำลังการผลิตของบริษัทในช่วงที่ผ่านมามีการใช้การเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตเพราะฉะนั้นมองว่าปีนี้ปี 64 มั่นใจว่าผลการดำเนินงานก็จะดีขึ้นจากปีที่ผ่านมาด้วยนะครับและจากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาคณะกรรมการของ CPF มีมติเสนอต่อที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ 1 ของปี 2564 เพื่อพิจารณาการอนุมัติจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นในอัตราหุ้นละ 1 บาทก่อนหน้านี้ตอน 11 กันยายน 63 ก็มีการจ่ายปันผลระหว่างกาลไปแล้วในอัตราหุ้นละ 40 สตางค์ด้วยนะครับ
ค่ะ